ไม่สูงค่ะพี่น้องๆพี่เฮาเขาตั้งเซงค่ะตั้งนานไลหันอยู่นั่นมันเป็นหงยาส่วนดอกค่ะอ๋อ อยู่ตีคนตั้งมาไล่ตีกันในเสกับสาวตั้งป่นก็ถึงตีโรงพยาบาลเย้าค่ะอ๋อตีเหนือแพลตฟอร์ม ไผ่ป้นและไผ่ในก็มันมีไว้เสาหลักตาตีกว่าลายไม้ลายแน่นค่ะอ๋อผู้ว่าไผ่ป้นเสียงมอมายุบจะไหนเนี่ยก็ค่ะเขาคำกว่าตั้งป้นว่าลายเย้าค่ะอ๋อมีไผ่เขียวไผ่เหลืองไผ่เหลืองจะไหนค่ะอ๋ออันตีลักไผ่ตั้งเหนือสุดๆในมันมีข้าวยำสกันค่ะอ๋อป้เย้าเนี่ยก็ไผ่เหลืองไผ่เหลืองไผ่เขียวจะไหนค่ะอ๋อผู้ว่าไผ่เหลืองออกมายาก็แทงก้ามก็ติออกมาไผ่เหลือง เต็มเรียกไว้ว่ารอไหนค่ะว่าป้เย้าเนี่ยก็ปิ้วเนี่ยก็ไผ่เขียวก็ออกมาก็เข้าไปตั้งมาลายเย้าค่ะปลอดภัยหลีนั่นค่ะนอคนตั้งอ่อนอันในแต่ปาเหงเจิกได้เจิกว่าก็ปือว่ามันกัดเย็นดีนักเต้ๆค่ะอ๋ออยู่ที่กันในสีสืบโตกว่าแทงอีกนึงในก็ติมาถึงที่ตีเปิ้นไข่ข้าวไข่พักค่ะอ๋อตีกันในเนี่ยก็เฮาสั่งซื้อข้าวพักเสียก็ไม่ไปมาแทงอีกนึงเนี่ยก็มีตีนางตีเช้าค่ะอ๋อมา นางกินตีกันใน เอ เอ ซี ซี ก็ไลอยู่ค่ะตีในวางหงหยาในมันมีเช่าอูเป็นไหลมิ้วค่ะอ๋อหงหยาหมุนเจ้าหมุนจ้างก็มีค่ะอ๋อเย้าก็หงหยาไหลโยกาไหลมิ้วเจ้าไหนก็มันมีน้ำหนาค่ะอ๋อบ่ว่าหมอกว่าหมอมาหมอกว่าที่ไหลเนี่ยก็กว่าติ๊กๆค่ะอยู่ที่ในออกกว่าเนี่ยก็เต็มมืดเพียวดีคนตั้งหลง
ป้อยาวสืบต่อกว่าแทงอีกนึงในก็เต็มมือเพียวตีฮอเตตีคาเฮาย่างค่ะอ๋อ
หงหยาสวนดอกในมันกว้างแต่กว้างว่าค่ะอ๋อตีแน่ตีหนึ่งเลยตีหนึ่งเนี่ยก็มันจื้อมันอำเหมือนกันค่ะข้าวไหนก็อำต้นกว่าอำยามเช้าก็เพื่อในแลกว่ากว่ามามาติ๊กๆค่ะอ๋อเขาสองก้อนเม็ดลุงเนี่ยนางหือติไลโมกว่าโมมาจังไหนเนี่ยก็ติจอกติเจติไลเสอำว่าค่ะค่ะในกว่าติ๊กๆค่ะลุยิงก็กำกำว่าถามตุ้ยว่าแม่เฮยว่าแม่เหนื่อยว่าเนี่ยมันก็ถามอยู่ค่ะอ๋อกาก็ว่าเหนื่อยก็อดทนให้กว่าติ๊กๆค่ะอ๋อมจังให้จื้อแน่นอปุ่มกว่ากลมหู้ค่ะหนาก็เปิ้นไหนแลกว่าติ๊กๆค่ะตั้งนาในเนี่ยก็ลูยิงว่าตีมีสตูเสียงนะคะว่าลูกยิงก็ถามอยู่เบตีซื่อสังแม่ใครซื่อสังเนี่ยก็แม่ตุ้ยไว้นะเนี่ยว่า จื้อหือก็ยาวมาเผายาวค่ะรุ่นนอลูกเขามืดจำตุ้ยค่ะอ๋อปุ่มมาเข้ามาเผามาตุ้ยก็เตรียมหู้สังไหนค่ะนอก็เปิ้นในแลแต่เหลียวก็มาเผาที่พักตุ้ยยาวค่ะติเข้าจำตุ้ยค่ะนา อ๋อเผื่อเขามาตั้งในก็มันเหมือน เซเว่น อีเลฟเว่น เสเหมือนโลตัสนั่นค่ะอ๋อมีจีจีอยู่ค่ะ นี่อันในสำถูอีหังหิงอ๋อข้าวสารก็มีแทงกันหนูตั้งนาปุ่นนั่นก็มีน้ำส้มแทงค่ะอ๋อน้ำกินก็มีตั้งในซ้ำ หวานใจปอกเหลียวเจ้าไหนก็มีอยู่ค่ะอ๋อมีจีจีอยู่ค่ะปุ่นหลู่เมื่อไหร่เนี่ยก็ติมาซื้อเอาก็ไงอยู่ค่ะเนาะมันเหลียวก็อำไปซื้อสังเลยออกมาตั้งนอกแล้วค่ะอ๋อ เพิ่มมาเช้าตั้งนอกแล้วยิ่งซ้ำถาม ป้าว่า แม่จงต้องจงโมกว่าแม่จงฮู้ยาว่าอันไหนเต็มมือแผวตีไหลไหนก็ป้าก็ว่าอำฮู้ไหนเนาะยาก็หันมีตีนางกำหนึ่งเนี่ยก็มันนั่งมันนั่งพักผ่อนให้กำหนึ่งค่ะลูกยิ่งก็ว่าหยอกว่าแม่มาเฮ็ดสังอยู่แม่มา อยู่ที่ไรอยู่ไหนเนี่ยแม่ก็ว่าไปกว่าไปมาฮื้อเลยแม่ก็มันนั่งพักผ่อนอยู่เนี่ยก็ว่าจะไหนหยอกกันค่ะเนาะสองก็แม่ลูกก็แถวที่ไรเสมว่าหันตีแปลกๆเอ็นก็ ไถ่ไว้ให้ไรเป็นไหมต้องค่ะเนาะเพื่อสืบออกมาแทงในปลาก็ไม่ใจค่ะเนาะตุ้ยขนตั้งเสร็จเลยมาเช้าตีกะไลก็ปลาเงก็อำต้องไลเสียอีดค่ะ ในก็ปลาก็ว่าปันลูกยิงยิงเอ๋ยลูกจงต้องขนตั้งอยู่ว่าติเฮ็ดจื้อหือกำช้ำปูเฮาอำต้องแลหมอปอกในหยาบยาวหนาขนตั้งตาติปอกก็เฮาก็หมอลาดลูกยิงจงติหมออยู่ห้าไหนลูกยิงว่ารู้แม่อย่าไปไม่ใจลูกป้าเป็นก้อนึงในแม่อย่าไปไม่ใจล่าเนี่ยก็มาจอมลูกติ๊กๆเนี่ยก็แม่ก็จังว่าสังนอกมาจอมลูกยิ่งกว่าติ๊กๆเกี่ยวแต่เหลียวมาแถวที่แพลตฟอร์มอันไหนลูกก็ถามแม่แทงว่าแม่ต้องไล่เย้าห้าติดสืบกว่าตัวตั้งหลายแทงเนี่ยถามไว้เจ้าไหนเนี่ยก็ปาเงก็ตุ้ยเนาะอ๋อ ฮู้ยาฮู้ยาวกำไรเด้ไผป่นในหันเซเว่นยาก็ตีแสงเข้าพักเจ้านั้นอ๋อฮู้ยาวค่ะฮู้ยาวกำในเด้ฮู้หลีหลียาวค่ะอ๋อ
ไปกว่าแทงตั้งหน้าอีกนึกเนี่ยก็ติมือแผวที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ค่ะอ๋อผู้ว่าติกันดานเนี่ยก็รู้สึกกินตั้งกินอีสังอีอีอวัดเสียก็ปอกมาเหี่ยวค่ะอ๋อที่คนตั้งก็ตุ้ยๆค่ะรู้มีไว้ต้นหมอกจะไหนเนี่ยก็ใจเปียวค่ะเนาะ ตีตั้งหลังตั้งปูนเนี่ยก็มีสองนำน้ำแทงค่ะอ๋อที่ตั้งปูนจะไหนเนี่ยก็แซวบนจะนั้นได้อยู่น้ำค่ะอ๋ออันตีกันในก็เอซี่ลีนาเต้ๆค่ะ ฮอตเตอันที่ป้าแงเขาพักผ่อนในมันเย็นหลีเอซี่ลีนาเต้ๆค่ะอ๋ออันที่มอแม่จะไหนก็มีค่ะก้นติลัดความเสงแห้งๆจะไหนก็มีป้าแงเขาในอยู่ไว้ที่จ้านสามเนี่ยเลยตะเหลียวก็เด็กขึ้นมือที่จ้านสามค่ะอ๋อ กาหอเตตีกันในมันถูกกว่าต่างตีหรือเต้ๆค่ะอ๋อต่างตีในมันราคามันแพงตีเนในป้าแงค่ะเอาเป็นเหลือในลายปันสี่พันค่ะอ๋อการนำกาไพ่ไปป้าคานาในจื้อหือก็ย่ออยู่ตีกันในในมันจำหงยาแลมันถูกสั่งโตป้าแงเขาเต้ๆค่ะอ๋อกว่ากว่ามามามันง่ายนั่นค่ะแน่นอ ยินหลียินโสมผู้ตุ้ยปันนินปันแฮกตั้งเซงค่ะ พี่น้องๆปีเฮาเขาตั้งเสงให้ปออยู่หลีกินหวานใกล้ยินแคมสาอนายกายาให้มีกว่าไลมาหลายเสอำว่าให้ปอลวดพีลวดขินสิกรรมติคานาไม่สูงค่ะ